พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ
ไหว
คุณแพรวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณแพรวคุณแพรวอายุเท่าไหร่คะ
อายุ32ค่ะ
32
ค่ะ
แพรวมีอะไรคะ
ก็คือหนูเป็นคนเสียงเล็กแล้วก็เบาค่ะ แล้วก็เลยเป็นรู้สึกว่าเป็นปมเพราะว่าเหมือนกับโดนล้อหรือว่าโดนบูลลี่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ทำ เหรอ เสียงสดใสออก
เสียงเท่านี้เลยใช่ไหมที่โดนล้อเนี่ย
นี่คือเสียง
ใช่ค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันแปลกไหมอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยลองโทรมา
อ่า
แต่ถ้าฟังตอนนี้
ถ้าเราฟังเราไม่ได้รู้สึก
เสียงปกติมากเลยนะ
ไม่รู้สึก
ว่าจะเป็นปัญหานะแต่โอ
ใช่
ใช่
เคเป็นคนเสียงเล็กแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเล็กเบาจ
ใช่
อืม
ไม่ใช่เล็กแหลม
นเป็นปัญหาเออเออเออ
แบบฟังไม่รู้เรื่องนะเนี่ยก็ฟังรู้อันนี้น้องแพรพูดปกติหรือว่าพยายามพูดให้มันเสียงใหญ่ขึ้นหรือเปล่าคะ
เออนี่พยายามโปรเจกต์ป่ะ
ไม่ค่ะพูดปกติแต่ว่าพูดในที่ที่ปิดหรือว่าในห้องอย่างเงี้ยค่ะกับพูดในที่เปิดอาจจะเวลาเราใช้ความดังของเสียงที่เยอะขึ้นมันอาจจะแหลมขึ้นหรือเปล่าอันนี้หนูก็ไม่แน่ใจค่ะ
อืม อ๋อ เอาเป็นว่าไปเจออะไรมาดีกว่าหรือจะทำให้รู้สึก
น่ะไหนลองซิ
อืม
แบบเนี้ย
ลองอธิบาย
อ๋อ ค่ะก็คือถ้าเริ่มตั้งแต่ประถมเนี่ยคือไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าทุกคนเสียงเด็กเหมือนกันหมดแต่ว่าปัญหามันมาเป็นช่วงมัธยมค่ะก็คือช่วงมัธยมเนี่ยมันจะมีเพื่อนบางคนคือแบบว่าเหมือนกับฝากเพื่อนมาบอกว่าแบบว่าไม่อยากคุยกับเราเลยเพราะว่ารำคาญเสียงเรา
ค่ะ
เออ
โอ้
เออ
จ้ะ
เราก็เลยไปถามเขาว่าเออมันเป็นยังไงเหรอทำไมถึงรำคาญเสียงเราเขาก็พูดออกมาเลยนะคะว่าแบบเสียงมันน่ารำคาญเหมือนยุงเหมือนแมงหวี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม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 
แล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออคงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ามันก็แค่บางคนในช่วงมัธยม
ค่ะ
อ่ะแต่พอขึ้นมหาลัยมาปุ๊บก็ยังมีอยู่ค่ะมันก็ยังมีเพื่อนที่แบบว่าสนิทกับเราเลยรู้จักเราเลย
อืม
พูดคุยกับเราอยู่ทุกวันแต่ว่าเขากลับพูดว่าทำไมถึงต้องแอบเสียง
อื
อื
อืม
ม
ค่ะ
มอืมอืม
เราก็เลยรู้สึกว่าเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้วว่าเอ้าตอนนี้ก็ยังมีคนคิดอย่างนี้อยู่อีกเหรอจนก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่พอมาถึงทำงานก็เลยรู้สึกว่าจะมีอีกไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีอยู่ก็คือที่ทำงานก็ตอนที่รู้จักกันใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะตอนที่เข้าไปทำงานใหม่ๆก็จะมีคนแบบว่าเสียงเธอมันทำไมมันเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวหรือว่าบางทีที่เวลาเราใช้ไมค์เราจะพูดเสียงที่มันปกติได้มากขึ้นเพราะว่ามันมีเครื่องขยายเสียงมันไม่ต้องใช้พลังเยอะใช่ไหมคะ
อือฮะ อืม อืม
ทีนี้เวลาเราใช้ไมค์ปุ๊บก็จะมีคนพูดว่าวันนี้เสียงเธอเป็นอะไรอ่ะปกติเสียงเธอมันแหลมแหลมไม่ใช่แบบนี้นะอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีคนคิดหลายคนแสดงว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติแล้วเราอาจจะมีอะไรที่เสียงเราแปลกจริงหรือเปล่าตามที่เขาคิดอะไรแบบเนี้ยค่ะหนูก็เลยเคยลองอัดเสียงแล้วก็มาฟัง
อื
เสียงที่อัดกับเสียงที่เราได้ยินจากหูมันก็ไม่ค่อยเหมือนกันจริงๆแต่ว่าเราก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไรเราก็เลยลองถามคนรอบตัวแบบถามแฟนอย่างเงี้ยค่ะว่าเสียงแปลกจริงไหมแต่ถามเขาหลายครั้งจนเขารู้สึกว่าเออเราคิดมากหรอเป็นแบบอะไรเงี้ยหนูก็คิดมากจริงๆค่ะก็เป็นปมนิดนึง
ม อืมอืมอืม
เพราะว่าเจอตลอด
อืม
เพราะว่า
อะมันเจอตลอดทุกช่วงชีวิต
เจอ
มันเจอตลอด
เจอบ่อยอืมอืม
ใช่ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเคยพูดละพูดระบายให้แฟนฟังแล้วก็ร้องไห้น้ำตาซึมๆทั้งๆที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะคะอาจจะคนอื่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยแต่ว่าเหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าเราแก้ไขไม่ได้เพราะว่าเราไม่ได้แอปจริงๆเราพูดอย่างนี้จริงๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราเคยดูคลิปYouTube หรืออะไรของคนอื่นนะคะที่เขามีเสียงที่เล็กกว่าเราอีก
อืม อืม
แต่ว่าเขาก็ไม่เห็นจะมีปัญหาเรื่องนี้เลยแต่ทำไมเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเล็กขนาดนั้นทำไมถึงเราถึงเป็นคนที่มีปัญหาอะไรแบบนี้ค่ะ
โอเคโอเค
ที่ฟังนี่คิดว่าแค่เสียงเด็กแต่ไม่ได้เสียงน่ารำคาญหมายถึงว่าถ้าฟัง
อืม
ค่ะ
จากตรงนี้อะนะเท่าที่
อืมอืม
อืม
ฟังจาก
อืม
ค่ะค่ะ
หูเนี่ย
อืม
น้องแพรวจะปรึกษาว่าอะไรคะวันนี้
ครับ
ก็คืออยากจะถามพวกพี่ๆค่ะว่าเสียงหนูปกติไหมแล้วก็ถ้ามันปกติจริงหนูควรจะปรับแบบไหนหรือถ้าหนูปรับตัวเองไม่ได้หนูควรจะปรับความคิดของตัวเองแบบไหนให้รู้สึกไม่แย่เวลาที่คนอื่นพูดขึ้นมาเรื่องเสียงหรือบางคนพูดเรื่องเสียงขึ้นมาที่ไม่เกี่ยวกับหนูหนูก็จะรู้สึกว่าเขาพูดถึงหนูอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถามใครก่อนครับ
เป็นพี่อ้อยก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
พี่อ้อยครับ
พี่ถามอันหนึ่งสมมติว่าสมมติเลยก่อนนะไอ้สมมติเลยนะคะ
ครับ
ทุกคนบอกว่าเสียงหนูมันไม่ได้เลยอะค่ะลูก
อืม
หนูจะแก้ได้ไหม
อืมหนูเคยลองพยายามใช้สติ <laughs> พูด
พูดกดต่ำเหรอกดต่ำลง
ให้มัน ใช่ค่ะใช่กดต่ำค่ะแต่ว่ามันแปลกกว่าเดิมอีกค่ะเพราะว่าหนูต้องพยายามมัน
อืม เป็นไง
พี่จะบอกว่าเสียงเป็นสิ่งหนึ่งที่แก้ไม่ได้หรอกค่ะ
ก็
อืม
ค่ะ
จริงๆ
อืม
อ่ะสุดพี่ก็เคยเป็นคนที่ไปเกิดในยุคที่ดีเจเสียงเล็ก
อืม
แต่พี่เป็นคนเสียงใหญ่
อ่า
ครั้งหนึ่งพี่ไปงานจุฬาวิชาการ และด้วยความที่ตอนนั้นเป็นเด็กมัธยม
ครับ
จุฬาวิชาการเขาจะเปิดห้องให้คนที่อยากเป็นดีเจเข้าไปลองเปิด แล้ว
อ่าฮะ
งานดีเจเป็นงานในฝันของพี่ตั้งแต่มัธยมอ่ะ
ครับ
พอพี่เปิดไมค์แล้วแบบสวัสดีค่ะ ข้างหน้าผงะแบบว่า เพื่อนตะโกนออกมาเดี๋ยวนี้ออกมาเดี๋ยวนี้
อ่า
ในวันนั้นพี่รู้สึกเสีย self เหมือนกันว่า เอ้า เสียงอย่างฉันจัดรายการไม่ได้นี่นาแต่นี่เป็นความฝันเดียวของเราเลยนะ
อืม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 
ค่ะ
อืมอืม
พี่แค่จะบอกกับหนูว่าเสียงเป็นสิ่งที่มันแก้ไม่ได้
ครับ
และจริงๆ พี่เริ่มรู้สึกว่าหนูจะไปแตะเส้นหมกมุ่นละ
อืม
ค่ะ
เส้นหมกมุ่นว่าเฮ้ยเขากำลังพูดถึงเสียงของฉันอยู่หรือเปล่า นะคะ ถ้าถามพี่อ้อย พี่ไม่ได้รู้สึกว่าเสียงของหนูผิดปกติ แต่ถ้าบังเอิญว่าหนูจะรู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนอื่นเขาพูดเอาพูดจริงๆนะ บางทีอะเวลาที่คนอื่นมีปัญหากับเสียงเราอะปัญหาอยู่ที่เขานะไม่ใช่ปัญหาอยู่ที่หนู ก็เสียงมันเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งมันก็แก้ไม่ได้
อืม
หมอยังเคยพูดว่าการผ่าตัดยังทำได้ยากเลย
ค่ะ
ผ่าตัดเสียงกล่องเสียงได้เนี่ย
ใช่ไหมคะผ่าตัดกล่องเสียงเนี่ยยากมากแล้วมันอันตรายด้วย
ค่ะ
แต่ว่ามันมีวิธีการหนึ่งเหมือนกันค่ะ เช่น อย่างสมมติว่าถ้าเกิดว่าหนูเป็นคนที่เสียงแหลมเล็ก เอาจริงๆนะพี่ว่าเสียงอย่างเงี้ยมันมีความแก้วเสียงใสอะ
อืม
ความแก้วเสียงใสมีข้อดีข้อเสียคือเสียงของหนูจะฟังสดชื่นแต่ถ้าหนูพูดเร็ว
อืม อืม
และหนูใช้พละกำลังออกเกินจริง
Energy ใช่ไหมคะ
เสียงมันจะ อย่างเงี้ยผู้ชายบางคนเอาจริงนะผู้ชายบางคนจะไม่ชอบเสียงเวลาที่มันถูกบี้บี้บี้ด้วยเสียงแบบเนี้ยแต่ก็ช่างผู้ชายคนนั้นค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะคือพี่แค่กำลังจะบอกว่าแต่ละคนมันก็จะมีวิธีการใช้เสียงที่แตกต่างกันพี่อ้อยเป็นคนเสียงใหญ่เพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ทำได้ก็คืออย่า monotone
อืม
ถ้าเราพูดเป็นปกติเรียบๆจะเป็นเสียงที่ดูน่าเบื่อมากค่ะ
อืม
พี่ก็พยายามจะแก้ว่าโอเคนั้นก็ขึ้นเสียงบ้างลงเสียงบ้างเพราะนั้นพี่แค่ว่ามันแค่ปรับวิถีแห่งการออกเสียงค่ะแต่ไม่ได้จำเป็นนะคะว่าหนูจะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คนทั้งโลกถูกใจมันเป็นไปไม่ได้
อืมอืม อืม
บางคนชอบคนเสียงใหญ่บางคนชอบคนเสียงเล็กพี่ถึงถามไงว่าแล้วมันเป็นปัญหาที่ต้องแก้หรือแค่ยอมรับ
อืม
เพราะเสียงมันผ่าตัดไม่ได้ไงคะถ้าเกิดบังเอิญว่าแฟนบอกเฮ้ยคิดมากไปเปล่าเราก็สามารถบอกได้ว่าเสียงแบบเนี้ยขี้อ้อนนะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเริ่มเงาๆมากเกินไปก็ช่วยเตือนด้วยแล้วกันเพราะมันไม่ใช่แค่การใช้เสียงแต่มันคือวิธีการออกเสียงอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ คร
ค่ะ
เท่านั้นเอง
ับ ครับ
แต่ยืนยันพี่เป็นคนมาตรฐานที่ต้องฟังและคัดเลือกดีเจเสียงหนูเป็นเสียงปกติค่ะ
นี่ พี่บอกไปในชั่วโมงที่แล้วว่าพี่ไม่รู้สึกว่าเสียงน้องแพรวมีปัญหาเท่าที่พี่ฟังตั้งแต่โทรมาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พี่ก็เห็นด้วยกับพี่อ้อยว่าจริงๆอ่ะมันอาจจะอยู่ปัญหามันอาจจะอยู่ที่เขาอ่ะคือคน ที่มาบอกน้องแพรวอ่ะไม่ได้ปัญหาอยู่ที่น้องแพรวตราบใดก็ตามที่น้องแพรวไม่ได้แอปทำเสียงแล้วก็มันก็เป็นเสียงของเราแบบนี้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่าถ้าเป็นชีวิตประจำวันอ่ะพี่รู้สึกว่า
ค่ะ
ต้องพยายามทำใจให้ได้ว่าเหมือนต้องโอเคให้ได้ว่าก็มันเสียงเราอ่ะ
อืม
ตราบใดที่เราไม่ได้ใช้เสียงนี้แบบผิดกาลเทศะหรืออะไรก็ตามมันก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับเราอ่ะเรายังสื่อสารได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ปัญหามันอยู่ที่คนที่เขาไม่พอใจซึ่งก็แล้วแต่เลยอะว่าเขาจะเป็นยังไงบางทีเอาจริงๆนะบางทีเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเสียงหนูไม่ได้น่ารำคาญก็ได้แต่เขาอาจจะรู้สึกว่าหน้าแบบนี้เสียงแบบนี้มันรำคาญเขากว่า
<chuckles>
แพรพอนึกออกไหม
เออ
แย่กว่าหรือเปล่า
ไม่ใช่หมายถึงว่าคนมันจะอคติอ่ะ
อาใช่ๆ
บางทีมันอาจจะมีปัจจัยอื่นมาร่วมด้วยอ่ะคือเขาอาจจะหมั่นไส้หน้าหนูแบบไม่ชอบคนหน้าแบบนี้แล้วพอหนูมีเสียงที่เล็กแบบนี้เขาก็ยิ่งแบบหนูจะพอนึกออกใช่ไหมว่ามันจะมีแบบคนที่ไม่ชอบว่าเอ้ยนี่ทำตัวเป็นเด็กแบ๊วเลยแต่จริงๆเสียงเขามันเป็นแบบนั้นอ่ะเขาไม่ได้แบ๊วอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ทีเนี้ยพี่จะรู้สึกว่าแต่ถ้าหนูยังสลัดไอ้ความรู้สึกนี้ออกไปไม่ได้ว่าหนูรู้สึกว่าคนอื่นมัน เหมือนมีปัญหากับเสียงหนูจังอะแล้วคิดว่าเสียงตัวเองมีปัญหาจริงๆหรือเปล่าอะทั้งที่พี่อ้อยก็เมื่อกี้ก็พี่อ้อยก็พูดแล้วว่าในฐานะที่พี่อ้อยเป็นคนคัดเลือกคนมาทำดีเจเสียงหนูไม่ได้มีปัญหา
อื ม
แต่ถ้ามันรู้สึกว่ามันสลัดไม่ออกจริงพี่ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้มันก็มีคุณครูสอนเรื่องการใช้เสียงหรือคอร์สอะไรต่างๆซึ่ง มันสามารถช่วยเราออกเสียงได้นะซึ่งสำหรับพี่อ่ะเผื่อว่าไม่รู้เพราะว่าตอนที่น้องแพรวบอกอ่ะเหมือนน้องแพรวต้องพูดอะไรกับไมค์อยู่ด้วยอ่ะมันเหมือนมันเป็นงานของหนูด้วยหรือเปล่า
ค่ะ จะมีบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบเป็นจริงจังแต่ว่าจะมีบ้างค่ะ
เออเผื่อว่า
อืม
ถ้าหนูคิดว่ามันเป็นปัญหาการทำกับการทำงานอ่ะพี่รู้สึกว่าไปเรียนอะไรแบบนั้นก็ได้เพราะเขาก็จะสามารถสอนหนูให้ออกเสียงแบบให้มันขึ้นอยู่กับกาลเทศะ
ค่ะ
หมายถึงว่าถ้างานมันต้องใช้เสียงที่มีพลังมีการทิ้งน้ำหนักมีการอะไรยังไงอย่างที่พี่อ้อยบอกมันคือวิธีการออกเสียง
การออกเสียง อือฮึ
มากกว่าในแต่ละสถานการณ์ที่เราใช้ทุกวันน่ะหนูนึกออกไหมเพราะว่าหนูอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยหนูจะอ้อนอะไรเขาก็ได้เขา
ค่ะ
happy จะตายเสียงหนูเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่สมมติถ้าจะต้องไปพูดต่อหน้า คนหมู่มากอาจจะต้องแบบใช้พี่ว่าเสียงมันไม่สำคัญเท่าวิธีการที่เราส่งมันออกไปอะความหมายที่เราสื่อมันออกไปด้วยเสียงนั้นน่ะซึ่งถ้าอย่างเงี้ยถ้าหนูรู้สึกว่าเอ้ยอยากจะลองดูอยากจะฝึกดูอ่ะมันก็มีอะไรมากหนูลอง
อืม
search หาได้เลย มันมีครูสอนเยอะมากที่สอนวิธีการใช้เสียงคือไม่จำเป็นจะต้องแค่ร้องเพลงอ่ะ การพูดในชีวิตประจำวันอะไรเนี้ยเขาก็
ค่ะ
บางทีเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเขาอาจจะไกด์หนูได้ว่าเออลองพูดแบบนี้ลองอะไรแบบนี้ดูลองทิ้งน้ำหนักเสียงแบบนี้ดูลองหายใจประกอบหรืออะไรเงี้ยมันก็อาจจะช่วยได้แต่สำหรับพี่เสียงหนูไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับหูพี่เลยค่ะ
ค่ะ
พี่เผือกค่ะ
ค่ะ
ครับ ก็ เห็นด้วยกับเติ้ลในเรื่องของการไปฝึกไปเรียนเนาะเดี๋ยวนี้มีที่ที่สอนน่ะน่าจะเยอะพอสมควรเพื่อนเติ้ลก็สอนบุคลิกภาพ
อันนี้เป็นอีกคนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวมันได้
<chuckles>
อ๋อเดี๋ยว
airtime เยอะ <laughs> มีรุ่นพี่ที่เป็นคุณครูสอนร้องเพลงเขาก็สอนเรื่องการออกเสียงด้วย
ใช่เพราะเดี๋ยวนี้การที่เราต้องเป็นการใช้เสียงในที่สาธารณะ
อืมค่ะ
ใช่
มันวงกว้างมากขึ้นเมื่อก่อนคนไปเรียนจะเป็นแค่เนี่ย คนที่ต้องอยู่หน้าจอหน้ากล้อง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไลฟ์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะถ่ายคลิปทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสื่อสารออกไปในแพลตฟอร์มของตัวเอง เพราะฉะนั้นก็จะมีการสอนเรื่องพวกนี้มากขึ้นเท่าที่ฟังดูโอเคถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ยินถึงปัญหามากเท่าที่แพรวเจอมาเนาะแต่พอให้แพรวเล่าอ่ะมันมาตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นจะพยายามมองในมุมที่มันเป็นปัญหาให้เรากันเท่าที่เราฟังอ่ะมันยังไม่ถึงกับขั้น annoy หรือทำให้เรารำคาญหูระคายหูมากนัก
อืม ค่ะ
ไม่แน่ใจว่ามันผ่านลำโพงผ่านอะไรแบบนี้ด้วยหรือเปล่าคือเสียงเนื้อเสียงปกติคนเราเวลานั่งอยู่ข้างๆกันกับผ่านลำโพงมันไม่เหมือนกันอยู่ละ แต่จับได้ว่าเป็นคนเสียงสูง
ค่ะ
แล้วเสียงสูงถ้ามันมาในความดัง ที่จุดหนึ่งอ่ะมันน่าจะมีผลต่อการรับเสียงจริงๆอ่ะ เป็นไปได้ที่มันจะก่อให้เกิด ความรู้สึกแบบหนึ่งที่อาจจะมีคนไม่ชอบ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติเราเอามาวิเคราะห์กันที่เนื้อเสียงเลยโอเคถ้าเรารู้ว่าเสียงของเราอยู่ในย่านสูงแล้วมันอาจจะ ทำให้บางคนเขารู้สึกไม่ดีได้แล้วเราอยากปรับ
อืม
มันมีวิธีปรับแน่นอน พี่เชื่อว่าด้วยย่านเสียงที่สูงอย่างเดียว มันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้แพรวต้องเจอปัญหามา คือพี่คิดแบบนี้ว่าถ้าเรามีเพื่อนเสียงสูงที่อยู่ ใกล้ๆตัวเรา นึกอะไรที่จะทำให้เราไม่ชอบเสียงของเขาเนาะ อันนี้บอกก่อนว่าพี่เป็นคนไม่มีปัญหากับผู้หญิงเสียงแปลกเสียงสูง จะใหญ่จะเล็ก
อืม
รู้สึกเป็นเสน่ห์ด้วยซ้ำ
อ่า
ถ้าเจอรู้สึกว่าเอ้ยเจอคนที่เสียงแบบแปลกอ่ะ จะรู้สึกอันนี้คือเสน่ห์ของเขาอันนี้ส่วนตัวนะแต่ ถ้ามันมีปัญหาพี่รู้สึกว่าลองจินตนาการดูว่าโอเคถ้าเรามีเพื่อนเสียงสูงอยู่ใกล้ๆอะไรที่ทำให้เราไม่ชอบเขาหนึ่งไม่ชอบหน้าอย่างที่เติ้ลบอก
อืม
นะ สอง
ค่ะ
เมสเสจที่เราพูดออกไปหรือเปล่า มัน เยอะเกินไปหรือเปล่าเลยทำให้เริ่มรู้สึกว่า
อืม
ฟังบ่อยๆๆๆๆๆเริ่มรู้สึก ไม่ชอบละ ต้องแพรวกลับมาดูตัวเองว่าฉันเลือกที่จะพูดเลือกที่จะสื่อสารถูกจังหวะถูกกาลเทศะถูกเวลาหรือเปล่า เนาะที่ผ่านมาฉันพูดมากเกินไปหรือเปล่าฉันพูด อันนี้เอาแค่ความถี่นะในการพูดนะรวมถึงเสียงดังเสียงค่อยพี่ว่าเสียงค่อยช่วยได้เยอะมาก แต่ บางคนฟังตรงนี้อาจจะรู้สึกว่าไอ้เป็นตัวของตัวเองทำไมจะต้องไปเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนอื่นด้วยล่ะ ไม่น่าเชื่อนะ นี่ไงเป็นเอฟเฟกต์มาเลย
<laughs>
ไม่น่าเชื่อนะ เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นวิธีการมองโลกมันจะเปลี่ยนไปผม ก็สงวนคำพูดมากขึ้นนะ
อืม
เมื่อเราโตขึ้นน่ะ
อืม ค่ะ
มันเป็นเรื่องของวุฒิภาวะและกาลเทศะและการเลือกที่จะพูดหรือไม่พูดที่มันมีมามากขึ้นตามประสบการณ์ชีวิตอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้าเราจะต้องพูดน้อยลงเพื่อที่จะทำให้บรรยากาศหรือแม้กระทั่งตัวเราเองรู้สึกดีขึ้นเราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ได้ไม่นะพี่รู้สึกว่าพี่เองก็พูดน้อยลงอะไรที่เคยบางทีเราเถียงกันอยู่ในใจด้วยซ้ำว่าเอ๊ะ ตรงนี้เล่นดีไหมนะพูดมุกนี้ดีไหมนะระหว่างที่เขากำลังสนทนากันอยู่ในวงกว้างอย่างเงี้ย มันเป็นความยับยั้งชั่งใจที่เพิ่มมากขึ้นตามประสบการณ์ชีวิตนะเพราะฉะนั้นแพรวหนึ่งน้ำเสียงความดังค่อยมีผล2ปริมาณการพูดมีผล3เมสเสจที่เราจะพูดมีผล นอกเหนือจากเสียงที่สูงของเรา
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ทั้งหลายทั้งมวลฝึกได้เพราะว่ามันเป็นปัญหาแพรวมา30เนี่ยมัน
สับสอง
32แล้วว่าใช่ไหม
อืม
นั่นแปลว่าเอ้ยถ้ามันจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงสักอย่างเพื่อทำให้เราเองรู้สึกดีขึ้นก็ทำได้ครับลองไปดูทีละอย่างทีละอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทั้งหลายทั้งมวลนะคนใกล้ตัวไม่บ่น
ค่ะ
ไม่หม่นก็ฮู้
คนใกล้ตัวไม่บ่นแฟนไม่บ่น
อืม ค่ะ
พี่ว่าอันนี้ก็เบาใจไปได้เยอะนะ
อืม
เชิด
ถ้าคนที่อยู่กับเราแทบจะ24ชั่วโมงบ่นเนี่ยโอเค
ค่ะ
อันนะ
อันเนี้ยค่อยมานั่งซีเรียสว่าเออว่ะมันต้องเป็นจริงๆแน่ๆเลยคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่องแล้วก็อย่าลืมอะไร
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเรา
กดตรงไหน
ฮะต้องให้บอกอีกเหรอกดตรงนี้มั้งอ่ะไม่ใช่
ค่ะ
มีอะไรให้กดก็ฝากกดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ